สวัสดีนะครับ สวัสดีชาวเขมรทุกท่านนะฮะ นี่ สวัสดีเมเอาบางบนก็คุกเนี่ยฮะอืม เขมรก็มาวันนี้ จริงๆแล้วเป็นคนเขมรนะฮะ พูดไทยได้นิดหน่อย อ่ะ จวดเลยลูกพี่ แรงตัวนั้นจะไปได้โอ้โหย ลูกพี่จะถอยไปหรือเปล่าลูกพี่ไปกลับที่โน้นน่ะง่ายกว่านะ โอ้โหย ลูกพี่นะ โอ้ โอ้ ถังก็โหดชิบหายอ่ะ ยับหน้าบางปูน อ่ะ ไปได้แบบชิวๆ เมื่อมันไปยากจนนั้นครับ มันติดกระบอกกลางแล้วนะ ล้อมันลอยอ่ะ เออแรง แรงเท่านั้นที่จะไปได้ฮะ ไง ชิวๆแค่นี้ รถเรามันแรง อย่าให้เขาว่าได้รถมันติดอ่ะเข้ามาไม่มีติดเลย รถเพียมันแรง ไปให้ได้นะลูกพี่ เดินหน้าไปแล้วง่ายกว่า ไงลูกพี่ เนี่ยพยายามวิ่งทางใหม่นะครับ พยายามปีนนะครับ เอาหน้าไปป่ะ โยโยมุกตัวนี้
ខ្ញុំយកនោះខ្ញុំហើយទៅ
เคยแกรคันแล้วก็ยกรอยตัว
ខ្ញុំចង់ទៅបាត់ដល់ទេ
หน่อย
បានដែរ
ฮะ
បានដែរ
ปัดบ้าน ต้องบัดจุงจุงได้ บัดข้างๆ อ่ะอ่ะลูกพี่นี่เอาหน้าเข้าเลยนะ ไปได้ไหมลูกพี่ รถผมมันแรง แค่นี้เอามาอยู่โอ้โห ไปได้เสย ดูทางโคตรโหดอ่ะ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วครับ เอ้าเดินตรงนี้เหมือนนิ่งยังเลยกล้อง นี่ ตรงนี้โหดจริงฮะ มันด้วยกระบอกกลางนี่ ถูดินแล้วนะเนี่ย โอ้ ไปได้เสย บอกแล้วรถพี่มันแรง ทีนี้เอาพี่มาอยู่หรอก เอ๊ะ ใครถูก้อนหินมานะครับเดี๋ยวเอาก้อนหินลงก่อน เดี๋ยวรถดำมานี่เบาะทะลุ เวลาหนักๆครับเอาไว้ตรงทาง นั่นแล้ว มาแล้ว ฝั่งนี้นี่ ลึกกว่าเข่าแล้วนะ ฟอเพลาเฟืองท้ายนี่ถูดินนะ แต่ยังไปได้นะ เอ๊ะ สบายสบายครับ สไตล์เราเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับนี่ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ